นวดเดนน้ำเหลือง ขับสารพิษ เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้ผิวได้อย่างดี การนวดเดนน้ำเหลือง เป็นการกระตุ้นให้สารพิษและของเสีย ถูกขับออกมาตามท่อน้ำเหลือง ในรูปแบบของเหงื่อและปัสสาวะ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมยังช่วยบรรเทาอาการเครียดและอ่อนล้า แก้อาการซึมเศร้าลดความวิตกกังวล ลดอาการหดหู่ ช่วยผ่อนคลายกระตุ้นพลังงาน และยังช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายทำให้ร่างกายสดชื่น ผ่อนคลายและนอนหลับได้ดี ประโยชน์ของการนวดเดนน้ำเหลือง ช่วยให้กระบวนการการล้างสารพิษเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดอาการบวมน้ำ หน้าบวมก็ลดได้ ช่วยบรรเทาการเกิดริ้วรอย ลดเลือนจุดด่างดำ และยังช่วยนะคะ ลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวได้ ทำให้ผิวพรรณมีสุขภาพที่ดีขึ้น ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวหรือว่าอาการเมื่อยล้าต่างๆ บนใบหน้าหรือกล้ามเนื้อใบหน้าของเรานะคะ การเดนน้ำเหลืองถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอร์สนะคะ ที่เหมาะสมแล้วก็อยากให้คุณลูกค้าได้ลองสัมผัสนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานีนะคะ